กิเลสอีกตัวหนึ่งที่ละเอียดมากเลยคือตัวมานะ ตัวมานะนะไม่ใช่เรื่องเห็นง่าย มันจะมีการเปรียบเทียบ เทียบเขาเทียบเรา กระทั่งพระโสดารู้แล้วนะว่าตัวเราไม่มี แต่มันอดเทียบไม่ได้ พระสกทาคาพระอนาคาอะไรเนี่ยยังแอบเทียบเลย เทียบอะไรไม่ได้ไปเทียบกับคนอื่นหรอกนะ เทียบเมื่อไหร่ เราจะบริสุทธิ์หลุดพ้นเหมือนครูบาอาจารย์สักทีทำไมเรามันทำไม่ได้เนาะอะไรเงี้ย เทียบแบบเราไม่ดีพออะไรเงี้ย ไม่ใช่กูเก่งนะ ถ้ารู้สึกกูเก่งกูเก่งเนี่ยกิเลสยังหยาบมากเลย กูเหนือกว่าคนอื่น กูแตกฉานในธรรมะแตกฉานพระไตรปิฎกอะไรเงี้ย กูเก่งกูเก่งอันนี้หยาบ ขั้นละเอียดนี่รู้สึกทำไมเราไม่ดีพอ เหมือนอย่างท่านผู้อื่นเหมือนอย่างครูบาอาจารย์อะไรเงี้ย จะรู้สึกว่า ไม่เหมือนกันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าภาวนาสุดขีดนะเราจะพบว่าอย่าว่าแต่กับครูบาอาจารย์นะ จิต กับพระพุทธเจ้ายังเป็นสิ่งเดียวกันเลย กลืนเป็นอันเดียวกันเลยไม่มีแยกแยะ ว่าพระพุทธเจ้าอยู่สูง เราเป็นสาวกอยู่ต่ำอันนั้นตัวมานะนะ เห็นไหมมานะที่ว่าพระพุทธเจ้าอยู่สูงเราต่ำต้อยกว่าอะไรนะ เรานึกว่าดี เป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนเลยนะ จริงๆก็เป็นกิเลสที่ละเอียดมันดูยากนะ